พามาดูพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม หลังเก่านะครับผม เข้าไปดูด้านในกันเลย นะครับภายใน นาฬิกาเก่า รวม ของเก่าๆไว้เยอะเลยครับ เตารีดเก่านะครับ นี่คือบุคคลสำคัญ วิทยุโบราณนะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ โอ้รวมแบบ เก่าๆของนครพนมไว้เยอะ สีโคตรบูรณ์ นะครับ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับผม มีผู้ว่าที่พำนักอยู่ที่จวนหลังเก่านะครับ มีหลายท่านมากเลยครับ ตัวนี้ผู้ว่าที่พำนักอยู่จวน หลังใหม่ ครับ <coughs> รวมของเก่าๆนะครับ ธนบัตรเก่า แล้วก็เหรียญ นะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ มาครับขึ้นไปดูที่ชั้น2นะครับ ภายในชั้นที่2นะครับ เป็น ห้องพักห้องนอนนะครับ โอ้โหสุดยอดความเก่ามากเลยครับ บรรยากาศสุดยอดเลย เทียนชัยนะครับ นี่จะเป็นเทียนชัย คันน้ำสาครนะครับตัวนี้ ที่นี่ก็คือ คันโทน้ำอภิเษกนะครับ งดงามมากเลย ก็ห้องนี้ ตัวนี้จะเป็นห้อง รวมของผ้านะครับ ผ้าไหมผ้าไทยต่างๆ ของเก่านะครับ เป็นหน้าต่างครับรับลม สังเกตว่าจะ เป็นสถานที่เก่ามากนะครับ ต้นไม้ก็เก่า แล้วก็ต้นไม้ต้นใหญ่มากนะครับ สุดยอดเลย ฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้าของจวนผู้ว่านะครับ หลังเก่า นะครับ ติดริมโขงนะครับ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากเลย โอเคครับ